<laughs> แต่ว่าผมเนี่ยแอ็บป๋าใส่กุ้งฝอยนะครับ <laughs> แม่ผมบอกว่ากุ้งมันนักเบ้ยนะครับ ปักปาก ป๋ามีสักสองสามตั๋วเนี่ย โอเคนะ วันนี้ผมปิ๊กมาถึงบ้านพอนะ <laughs> นะครับ ผมก็ได้มาแหมรอบนึ่งแล้วครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ป๋าน้อย ป๋าขาวนะครับ อันนี้เป๋นป๋าขาวปีกแดงนะครับ แต่เป๋นตั๋วน้อยเนอะ หน้าต๋ามีประมาณนี้นะ วันนี้ผมจะมาแอ็บป๋าขาวปีกแดงนะครับ แอ็บป๋าอย่างเดียวเลย บ่มีกุ้งแก้งใดๆ ทั้งสิ้น หน้าต๋าเป๋นประมาณนี้นะครับผมเนาะ เฮาก็จะเอาส้วยแล้วก็ล้างขี้มันเหียนะครับผม อันนี้เครื่องแอ็บมันเนอะ ก็จะมีจะไคร้นะ หอมแดง หอมขาว ขมิ้น พริกกะปินะครับ เฮาก็เอาง่ายๆ เลย เอากู้อย่างเนี่ยลงไปใส่น้องคำเบิ้งนะครับ แล้วก็ต๋ำนะครับ ต๋ำทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันเหลียกๆ ไปเลยนะเจ้า พริกเนี่ยใจ๊เป๋นพริกแห้งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใจ๊เป๋นพริกสดเนาะ มันจะหอมเหลือหน้อยนะครับผมเนาะ มันก็บ่ได้ต่างหยังกั๋นนักหรอกนะครับ อ่ะ สารภาพเลยพริกแห้งหายนะครับ หายไปไหนบ่ฮู้นะ <laughs> ไปเก็บพริกสดได้หน้าบ้านก็บ่เป๋นหยังได้อยู่นะครับผมเนาะ อ่ะ เฮาก็จะต๋ำ บ่ต้องหื้อมันเหลียกล้ำเหลียกเหลือประมาณนี้ปอนะครับผมนะ หลังจากตี้เฮาส้วยป๋าล้างขี้ป๋านะครับ ป๋าตั๋วใหญ่ๆ ก็เอาเกล็ดมันออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะขำเขี้ยวขำคอนะ เอามาใส่กะละมังนะครับ แล้วก็เอาพริกตี้เฮาต๋ำไว้ตะกี้นะครับ เอามาใส่เลย อันนี้เป๋นลูกโดดนะครับ อันนี้เป๋นหอมป้อมต้นหอมนะครับผมเนาะ แล้วก็อันนี้เป๋นใบขมิ้นนะครับ แต่ว่าลืมใส่เนาะ ใบขมิ้นนี่เฮาก็จะซอยใส่หั้นหน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮาจะเอาไปฮองแล้วก็ไปแอ็บตวยนะเจ้า หลังจากตี้เฮาใส่ทุกอย่างเข้ากั๋นเรียบร้อยละนะครับ เฮาก็จะกวนนะครับ กวนไปเรื่อยๆ จ๋นกว่าพริกเนี่ยมันจะละลายแล้วก็อยู่ในป๋าทุกตั๋วนะครับผมเนาะ สังเกตดูดีๆ กั๋นแล้วกั๋นนะครับ ถ้ามันเข้ากั๋นก็เป๋นกิ๋นนะเนาะ อันไหนตี้มันเป๋นก้อนเป๋นอะโมะอะมะนะครับ เฮาก็จะเอาก้นปากเนี่ยนีดๆๆๆ เหียนะครับผมเนาะ อันนี้แนะนำว่าบ่หื้อใส่น้ำนะครับ ถ้าใส่น้ำเนี่ยเวลาไปแอ็บเนี่ยนะครับ มันจะนองนะฮะ น้ำมันจะย้อยปดๆๆๆ นะครับเนาะ อ่ะ เรียบร้อยละนะครับ เฮาก็จะมาเตรียมต๋องนะครับ อันนี้เป๋นใบขมิ้นฮองแหมนึ่งจั๊นนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บนะครับ เฮาก็จะตักป๋าเนี่ยมาวางไปเลยนะครับ บ่ต้องใส่นักเนอะ ถ้าใส่นักแล้วมันจะห่อบ่ได้นะครับ <laughs> โอ้ย ป๋าตีลังกาลงมาหั้นตั๋วนะ <laughs> นะครับ แค่นี้แหละนะ เฮาก็จะทำก๋านห่อนะครับ ก๋านห่อนี่บ่จ๋ำเป๋นต้องเยียะเหมือนผมนะครับ ใผมีความสามารถห่องามๆ กระทงเก้าจั๊นก็ได้ ได้หมด มีปัญหานะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เรื่องต๋องเนี่ยบ่ค่อยมีความสามารถเต้าใดนะฮะ เฮาก็จะต้องห่อประมาณนี้ก็ปอแล้วนะครับผม มออี้เปาะเนอะ ในระหว่างตี้เฮาห่อนะครับ เฮาก็จะตั้งฮังโลดังถ่านนะครับผมเนอะ ถ้ามันฮ้อนแล้วไปเฮาก็ขี้เถ้าพูๆๆ เหียนะครับผมเนาะ ถ้าแอ็บเนี่ยบ่จ๋ำเป๋นตี้ต้องใจ๊ไฟแฮงล้ำแฮงเหลือนะครับผมเนาะ ถ้าไฟแฮงต๋องมันจะไหม้นะครับเนาะ ตังในจะบ่สุกนะเจ้า อ่ะ เฮาก็จะก้อยๆ ปิ้ง ก้อยๆ ปิ้งไปเรื่อยๆ นะครับผมเนาะ พอควันมานะ ควันมันก็ก้อยๆ ออกมานะครับ เฮาก็จะปิ้นซ้ายปิ้นขวาอี้นะครับ ปิ้นไปเลย อันไหนตี้มันดูว่ามันจะบ่สุกนะครับ เฮาก็จะปิ้นเอาตางนั้นเข้าหาไฟเนอะ มันจะได้สุกทั่วถึงกั๋นนะจ๊ะ หน้าต๋าเป๋นประมาณนี้เลยนะครับ จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าหอมมากๆ นะครับ หอมแบบหอมนะ หอมใบขมิ้นก็หอมนะครับ หอมตองก็หอมเนอะ แล้วละนะครับผม ปิ้งประมาณสัก 20 นาทีเนาะสูเนาะ มาครบ 20 นาทีละนะครับ ผมจะลองเอามาเตผ่อก่อนว่ามันสุกหรือยังนะครับผมเนาะ จังหวะนี้ผ่อดีๆ นะครับ มันฮ้อนนะ <laughs> มันฮ้อนขนาดเลยนะ <laughs> นะ เฮาก็จะเตไม้เสียบออกก่อนนะครับ แล้วก็ก้อยๆ แง้มผ่อมันว่า โอ้ <laughs> สุกแล้วนะครับ หอมเนาะนะ หอมมาก <laughs> ลองเอาไปเยียะผ่อได้เลยนะครับ แอ็บป๋านี่นะ เยียะกี่เตื้อมันก็ตึงลำนะครับ แต่ถ้าจะหื้อแนะนำก็เอาเป๋นตั๋วน้อยๆ ก็ได้นะครับ มันจะบ่ขำเคี้ยวเวลากิ๋นนะครับเนาะ อ่ะ ไหนๆ มันก็สุกละ เฮาจะมาเตอีกหนึ่งห่อนะครับผม เตไม้กะลัดก่อนนะ ไม้กะลัด เอ้ย บ้านนอกเนาะ <laughs> โอเคนะ ได้ละเน่อ นี่หน้าต๋าของแอ็บป๋าของผม เหมาะอยู่เด้อทุกท่านนะ อย่าประมาทเซียวนะฮะ <laughs> ถ้าได้อีนิ้วเลยนี่เหมาะนะ อ่ะนะครับ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วผมขออนุญาตเคาะไอ้สองแอ็บเนี่ย หื้อมันมาค่อนอยู่อันเดียวก่อนนะ ใผใค่หันคลิปอะหยังวันพูกเดี๋ยวผมก็เยียะผ่อรอบเนาะ ได้เห็ดลมมาหั้นนะครับ ยังบ่ตันได้เยียะ ดำมืดทึกเลย มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ มันมืดเวยไปหน่อยนะ บ่ตันได้เยียะคลิปสักกำนะ บ่เป๋นหยังนะครับเนาะ อ่ะ เรียบร้อย แอ็บของเรานะครับผม พร้อมรับประทานแล้วนะจ๊ะ แอ็บป๋านี่บ่จ๋ำเป๋นต้องใจ๊ป๋าขาวอย่างเดียวนะครับ ป๋าหยังก็ได้นะครับ ป๋าซิว ป๋ากัดได้หมดเลยนะครับผมเนาะ มาถึงเวลาอันสมควร ปานข้าวนึ่งนะครับ ขอใส่หื้อตั๋วน้อยๆ ก่อน <laughs> กำแรกผมจะม้มนึ่งตั๋วเลยนะ Everybody ยอกนะครับผม ขออนุญาตจิ้มหนึ่งกำ <laughs> อย่างคือนะ หอมเหง้านะ หอมมากๆ นะครับ ขออนุญาตลองเตกิ๋นกับจิ๊นป๋านี่ก่อนเหรอ ขาวโจ๊ะโฟะเหมาะนะฮะ <laughs> คาดว่าต้องมีคนไปกาดไปเซาะหาจิ๊นป๋าแน่นอน <laughs> อ่ะ ลองนะครับ ลองเอาไปเยียะผ่อเน่อ เยียะกี่เตื้อมันก็ตึงลำนะครับ เมนูบ้านเฮานี่นะ สูผ่อจิ๊นมันนะ อ่ะ จะใดก็วันนี้ลากั๋นด้วยคลิปนี้นะจ๊ะ วันพูกปะกั๋นแหมกำเด้อสู บ๊ายบาย